จบข่าว เมื่อเช้าจะไปออกข้างนอกสตาร์ทไม่ติดนะฮะ กลับมาชาร์จแบต จริงๆมันขึ้นสีเขียวแล้วแหละ แต่ผมถอดออกเมื่อกี้ ให้เสียบให้ใหม่ เนี่ยมันกระพริบอยู่ อย่างเงี้ยมันก็ใกล้จะเต็มแล้วแหละ นะ ถ้าให้เต็มจริงๆต้องขึ้นสีเขียวเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสตาร์ทติดไหม ลุย มาดูกัน จะสตาร์ทติดไหม ไป ติดแล้วเว้ย ไปตอนนี้ก็ วอร์มให้เครื่องมันรอบได้แล้วนะฮะ รอบเครื่องก็อยู่ประมาณ 1,000 แล้ว ผมตั้งไว้ 950 นะฮะ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูอีกที ก็ จะมาบอกประมาณนี้ครับว่ารถผมมันไม่ค่อยได้ขี่ แล้วก็ชาร์จไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ แล้วก็มา อาทิตย์นี้ผ่านไป1อาทิตย์มาสตาร์ทเนี่ยมันไม่ติดนะครับ ก็ไม่ได้คิดว่า มันจะเป็นอะไรหรอก เพราะว่ารถมันไม่ได้ขี่แบตมันก็จะหมดไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็ไปชาร์จแบตพอชาร์จแบตเสร็จเนี่ยชาร์จไว้ประมาณ2ชั่วโมง กลับมาสตาร์ทมันก็ติดนะครับ เพราะมันไม่มีอาการอ่ะ มันดูง่ายๆเลยครับ อาการ ว่าแบตเสื่อมแบตไม่เสื่อมเนี่ย มันดูได้ง่ายเลยครับ จากประสบการณ์ผมเลยนะ คือ ถ้าแบตเสื่อมนะฮะ สตาร์ท ทีแรกไม่ติด สตาร์ทที2ไม่ติด ที3ไม่ติดเนี่ย หรือหลายๆครั้งเนี่ยกว่าจะติดเนี่ย นั่นแหละครับ มันคือแบตเสื่อม แต่ ถ้าเราสตาร์ท1ครั้ง แล้วมันจะติดเนี่ย หรือแบบอาการมันจะติดหรือไม่ติดเนี่ย ชึกๆชักๆเนี่ย แสดงว่าแบตเราอ่ะ มันไม่เพียงพอ ไฟมันไม่พอในการที่จะเอากำลังไฟมาสตาร์ทอ่ะ พอเรากลับไปชาร์จดูเนี่ย นะฮะ ถ้าเกิด2กรณีเนี่ย เราเอากลับไปชาร์จแล้วเนี่ย แล้วอาการเนี่ย มันยังไม่หายนะฮะ แสดงว่าแบตคุณเสื่อม แต่เงี้ยผมเอาไปชาร์จไว้เนี่ย กลับมาสตาร์ทที่เดียวติดเนี่ย แสดงว่าแบตอ่ะ ประจุในแบตอ่ะ มันเขาเรียกอะไร มันไม่พอในการที่มันจะสตาร์ทอะนะฮะ แต่ถามว่ามันก็ใกล้เสื่อมไหม มันก็ใกล้เสื่อมแล้วแหละ เนาะ โอเค เดี๋ยว ไปขี่เล่นรอบๆกันหน่อย ถนนก็ไม่ค่อยดีฮะ ดูดิ ถนนเจ็ดชั่วโคตรนะฮะ ปวกแดงบ่อวิน ไป ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะถ้าผมพูดงงๆไงก็ขออภัยนะวันนี้ไม่ค่อยสบายนะ นี่ผมวอร์มจนเครื่องมันร้อนแล้วนะเดี๋ยวผมจะดับนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทใหม่นะครับ ถ้ามันติดเลยเนี่ยแสดงว่าโอเค ไป อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่มีปัญหานะครับ มันจะมีกรณีหนึ่งที่ผมเจอนะครับก็คือ สตาร์ทอย่างเงี้ยแหละพอเราปิดนะครับแล้วเรา เนี่ยดับเครื่องเสร็จปุ๊บแล้วเราจะสตาร์ทใหม่เนี่ย มันจะมีแบบจึ๊กจึ๊กกักกักอึกอักอักเนี่ยแสดงว่าแบตของเรานะครับมันไม่เก็บไฟแล้วแบตมันก็จะเสื่อมแล้วแล้วก็มันก็จะหมดแล้วนะฮะแต่อย่างเงี้ยเนี่ยผมเปิดให้ดูใหม่อีกทีถ้ามันติด ชึกเดียวติดแสดงว่าจบครับ อ้าวไอ้เชี่ย <laughs> เอาไหมแสดงว่ามันก็เริ่มเสื่อมแล้วแหละครับแบตอะไม่ค่อยดีแล้วแหละ อันนี้ อาการแบบนี้เนี่ย สตาร์ทแล้วมันไม่ติดเลย มีสาเหตุเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นที่แบต เดี๋ยวผมจะพามาดู อาการมันก็คือ ไส้กรองนะฮะ กรองเนี่ยสำคัญเลย มันเป็นตัวที่จะดูดอากาศเข้าไปทำให้เครื่องยนต์มันสตาร์ทติดหรือไม่ติดนั่นเอง ถ้ามันสกปรก ลิ้นปีกผีเสื้อไม่สะอาดหรือมีขี้เขม่า มันก็ทำให้รถสตาร์ทติดยากนะฮะ มันควรล้างไส้กรอง หรือล้างไอตัวลิ้นผีเสื้อข้างในนะฮะอันนี้ อีกหนึ่งสำคัญเลย แล้วก็รถผมเนี่ยมันไม่ค่อยได้ขี่ น้ำมันมันอาจจะไม่ได้ไหลลงไป หมุนเวียนอะไรมากมายนะฮะเนาะอันนี้ก็ต้องตรวจเช็คอีกทีเดี๋ยวลองอีกที เพราะยังไม่ได้ไปไหน ถ้าไปแล้วมันไปดับกลางทางเนี่ยมัน ไม่ดีนะฮะเดี๋ยวผมปิดใหม่นะครับ แล้วผมจะสตาร์ทใหม่เวลาดับเครื่องเนี่ยมันจะได้ยินเสียงบริเวณที่กรองเลยนะมันจะเป็นเสียงฟู ฟู อะไรเงี้ยอากาศมันออกมานะฮะเดี๋ยวผมลองอีกทีแล้วผมจะไปขี่ละร้อนแล้วฮะ มา อย่างเงี้ยก็โอเคยังพอได้อยู่นะฮะยังพอได้อยู่เพราะว่า ผมชาร์จแบตมาเนี่ย2 ชั่วโมงเองแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้อย่างเงี้ยยังไม่ได้ขี่เลย ถามว่าไฟมันจะกลับไปที่แบตเยอะขนาดนั้นไหมมันก็คงไม่นะครับต้องไปขี่แล้วก็ขี่แบบเยอะๆมากๆอ่ะขี่10 โล5 โล10 โล20 โลเนี่ยมันไม่พอหรอก <coughs> อย่างน้อยๆเนี่ยมันต้อง 100 โลนะฮะน้ำมันถังนึงอะกำลังดีนะครับ แต่ผมว่าจะไม่ไปไหนไกลหรอก ดูน้ำมันก่อนน้ำมันก็พอมี ปะเดี๋ยวผมจะ ไป ขี่แล้วนะฮะเดี๋ยวมาอธิบายต่อโอเค ก็ไปลองมาแล้วฮะ มันสะใจเหมือนเดิมนะฮะขี่ใกล้ๆนี่ก็สนุกแล้วเสียงแสบดากมากนะฮะ เดี๋ยวลองดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทให้ใหม่ให้ดูนะฮะว่า มัน จะติดง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับผม มา มันลุ้นไงฮะลุ้นทุกครั้งที่สตาร์ทนะฮะ เนี่ยโอเคละนะฮะ กลับไปก็เดี๋ยวผมเอาไปชาร์จต่อนะฮะ ทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับแล้วก็ แค่นั้นแหละเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นคลิป สั้นๆ นะฮะสั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกที <coughs> เดี๋ยวโอเคไปละท้องฟ้าแม่งมืดครึ้มมาอีกอะดูดิ จะไปขี่ก็ไม่ได้ขี่นะฮะ ไป <coughs> โอ้ย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มานะฮะ